หลังจากคุณณัฐวุฒิใสเกื้อแกนนำนปชได้ออกเพลงแหล่เกี่ยวกับเรื่องของการทำประชามติออกมานะคะซึ่งหลายคนก็อาจจะได้รับฟังกันไปบ้างแล้วพอหลังจากนั้นค่ะทางด้านของคุณสมชัยศรีสุทธิยากรกกตนะคะก็มีการออกบทแหล่ออกมาเหมือนกันค่ะเพื่อที่จะอธิบายหรือว่าตอบโต้ทางด้านคุณณัฐวุฒิอันนี้เป็นมิวสิกวิดีโอของคุณณัฐวุฒิที่ออกเพลงแหล่กันมานะคะ
ครับสนุกครับ <laughs> ฟังแล้วสนุกดี
ค่ะ
เราไม่มีเสียงใช่ไหม
ฟังสักนิดนึงได้นะคะ
เออขอฟังหน่อยหนึ่งได้ไหม
อ่าค่ะ
พูดได้ทำได้แบบทั่วโลกเขาทำกัน นี่เอะอะจะจับดำเนินคดีติดคุกสิบปีมีที่ไหนครับท่าน ประชามติหรือว่าประชาทัน คงได้เห็นกันวันที่เจ็ดสิงหาคม มองรัฐ
เป็นตัวอย่างให้ได้ฟังกันนะคะว่าคุณณัฐวุฒิแหล่ว่าอย่างไรบ้าง
นี่อดีตรัฐมนตรีนะ
<laughs> มีความสามารถในการร้องเพลงแล้วก็แต่งเพลงค่ะ
รัฐมนตรีเก่านะครับ ก็ถ้ารอบหน้าได้เป็นรัฐบาลก็ไปอยู่กระทรวงวัฒนธรรม
<laughs> ขณะที่คนที่มีเจ้าบทเจ้ากลอนไม่แพ้กันนะคะเป็นความสามารถของคุณสมชัยอีกด้านหนึ่งก็มีการ แต่งบทแหล่ประชามติกกตเหมือนกันบอกว่าอ่านให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะคะบอกว่าจะขอกล่าวความตามที่เห็นไปไม่ใช่เรื่องใหญ่ล้วนเรื่องดราม่าประชามติวันที่เจ็ดสิงหาใครๆบ่นมาว่าไม่เป็นประชาธิปไตยจะพูดก็ห้ามชอบปรามเรื่อยไปทำไมไม่ใส่ใจไปรณรงค์ลงมติตั้งหน้าตั้งตาเอาแต่ตำหนิบรรยากาศแบบนี้จะเอาดีได้ยังไงนะคะแล้วก็มีการร่ายมาค่อนข้างเยอะแต่ว่ามาทิ้งท้ายบอกว่าตุ๊ตู่จะตั้งศูนย์อะไรก็ช่าง จะตั้งศูนย์ช่างอะไรจับผิดใครๆไม่ใช่หนักหนารวมกันสร้างเส้นรวมกันสรรสร้างเส้นทางประชาต้องยินดีว่าร่วมด้วยช่วยกัน แค่อย่าแอบแฝง <coughs> ขออภัยค่ะแค่อย่าแอบแฝงจำแรงแปลงพันเอาเรื่องประชามตินั้นขึ้นมาบังหน้าณัฐวุฒิจะแหล่จะแถอย่างไรกกตสมชัยไม่ว่าเชิญแหล่ตามใจขอชมว่าเสียงดีดนตรีก็แบ็คให้สตูดิโอแสงไฟยิ่งใหญ่ดูดีแหล่มานานวานท่านน้องพี่เข้าใจสักทีสิ่งดีๆมีหลายประชามติเชิญท่านหญิงชายตัดสินสุดตัดสินใจสุดท้ายแล้วออกไปลงกันจะรับไม่รับชอบไม่ชอบหรือนั่นเจ็ดสิงหานั้นร่วมกันใช้สิทธิ์เพื่ออนาคตนะคะแล้วก็ บอกว่าเขียนเป็นบทแหล่ไม่สงวนสิทธิ์เอาไปแหล่ต่อแล้วก็ไม่ได้ทำเป็น เอ็ม วี แบบคุณณัฐวุฒิเนื่องจากว่าไม่มีทุนจ้างดนตรีแล้วก็สตูดิโอหน้าตาซุ้มเสียงก็ไม่ดีค่ะ
คือ คือผมก็ไม่อยากแซวคุณสมชัยเลยนะครับว่าเวลาเจอตามตามงานก็บ่อยนะครับก็ถ่ายรูปกันตามงานบ่อยๆนะครับแต่ต้องแซวว่าคือคุณณัฐวุฒิเนี่ยเขาเป็นอดีตรัฐมนตรีแล้วตอนนี้เขาไม่มีงานทำเพราะประเทศไม่มีการเลือกตั้งแล้วเขาก็ไปร้องเพลงรณรงค์แบบนี้มันธรรมดา
อืม อืม
แต่คุณสมชัยเนี่ยเป็น กต.
แต่แต่ก็ไม่ค่อยมีงานเหมือนกันนะครับ เพิ่งจะมีนะครับ
เขาต้องจัดรณรงค์ประชามติฮะงานเขามีฮะ
แล้วคุณสมชัยบอกด้วยว่า
แล้วมานั่งแต่งแลเนี่ยมันอะไรกันฮะ
คุณสมชัยบอกด้วยว่ายินดีรับการสนับสนุนหากว่าใครเนี่ยจะหาดนตรีและสติสตูดิโอให้แล้วก็วงเล็บว่าเอาจริงนะคะ
นั่นคุณณัฐวุฒิตอบทันทีเลยไม่ใช่
ตอบทันทีเลย
ตอบทันทีเลยดิ <laughs> บอกว่าเห็นโพสต์เอ่อโพสต์ Facebook เป็นกลอนแหล่ตอบโต้ผมแถมตบท้ายว่าไม่มีเงินเข้าห้องอัด ถ้ามีคนสนับสนุนยินดีถ่าย เอ็ม วี เพลงแหล่ทันทีกกตยุคนี้เป็นง่ายนึกจะทำอะไรก็ได้ยกเว้นทำหน้าที่ <laughs> คุณณัฐวุฒิบอกว่าผมแบ่งกกตห้าคนเป็นสองประเภทหนึ่งคุณสมชัยคือกกตกกตประเภทชายเดี่ยว
อย่างกับเทนนิสเลยนะ
ครับและอีกสี่คนคือกกตประเภททีมชุด
เออ
นะกกตชายเดี่ยวเคลื่อนไหวปราดเปรียวหาพื้นที่ข่าวไปเรื่อยส่วนกกตประเภททีมชุดมัวแต่ประชุมหารือเลยต้องคอยตามเก็บกวาดสิ่งที่กกตประเภทชายเดี่ยวทำเรี่ยราดไว้เป็นระยะ วันนี้คุณสมชัยอยากร้องเพลงแหล่ขึ้นมาอีกแล้วอ้าวบ้าก็บ้าวะ
ไอ้ที่บอกว่าบ้าก็บ้า
นี่คือสิ่งที่โพสต์
นี่นี่
วะนี่คือยินดีที่จะ
โอ้คุณณัฐวุฒินี่
จัดเตรียมทีมใช่ไหมคะ
นี่คุณณัฐวุฒิเขาเอาจริงนะคุณสมชัยกล้าไปหรือเปล่าเขาออก
เนี่ย
ค่าทำเพลงค่าห้องอัดให้ด้วยนะฮะ
ยินดีใช่ ใช่ครับแล้วก็จะติดต่อขอร้องกลุ่มพลเมืองโต้กลับ
อ่า
เพื่อเอามาช่วยเต้นมาเป็นแดนเซอร์นะให้เอ่อถ้าเขาไม่มาคุณสมชัยเต้นเอาเองแล้วกันนะ
อืม โอ้
สมัยก่อนเขาปั้นนักร้องจากเด็กปั๊มชาวไร่ชาวนาแต่ผมจะปั้นนักร้องจากหนึ่งในห้าเสือกกต
โอเค
ถ้าคุณสมชัย
ต้องต้องดูคุณสมชัยแล้ว
ถ้าคุณสมชัยกล้าผมก็กล้าถ้าคุณสมชัยบ้าพอผมก็จะสนับสนุนให้บ้าแล้วก็วงเล็บว่าเอาจริงรักนะจุ๊บจุ๊บ
คือผมไม่รู้ผมอยู่ในประเทศอะไรกันแล้วคือคือประชาชนร้องเพลงแหล่เนี่ยผมเข้าใจได้แต่เจ้าหน้าที่รัฐมาเขียนแหล่ตอบโต้แล้วบอกว่าอยากได้ตังค์ไปร้องเพลงเนี่ยผมไม่เข้าใจโลกนี้แล้วฮะ
แต่ผมว่าทำให้เรื่องประชามติ รอบสัปดาห์นี้เฮฮาที่สุดคืออันนี้แหละคือ
เป็นเรื่องสนุก
แต่ว่าในในความเฮฮามันก็มีความไม่เฮฮาเพราะคุณสมชัยแหล่ไปเนี่ยนะครับก็ไม่มีท่อนหนึ่งบอกว่าใครใส่เสื้ออะไรก็ไม่เป็นไรไม่ว่าใครจะรณรงค์สิทธิเสรีภาพอุดมคติเนี่ยเราไม่เคยริดรอนปรากฏว่าในข่าวสดเขามีสัมภาษณ์กกตอีกท่านหนึ่ง
อันนี้
ค่ะ
พูดเรื่องใส่เสื้อไม่ใส่เสื้อรับไม่รับเนี่ยนะฮะคุณบุญส่งน้อยโสพลกกตด้านสืบสวนสอบสวนและวินิจฉัยเนี่ยก็พูดถึงกรณีที่คุณสุรนันท์กับอาจารย์พิษเนี่ยนะครับใส่เสื้อที่มีข้อความรับไม่รับเป็นสิทธิ์ไม่ผิดกฎหมายเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยกกตก็ยังรอผลการสอบสวนของกกตกรุงเทพอยู่
อืม
อืม
ถ้ากกตกรุงเทพฟันธงว่ามีมูลก็ดำเนินคดีตามกฎหมายแน่ๆแล้วก็การรับแจ้งเบาะแสการกระทำผิดกระทำผิดตามพรบประชามติก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องต่อไป
นี่ไงกกตประเภททีมชุดต้องมาคอยเก็บกวาดกกตชายเดี่ยวไง
ไม่แต่อันนี้ชายชายเดียวบอกว่าไม่ว่าเรื่องใครใส่เสื้อ
ทำเรี่ยราดไว้ นี่ไงต้องมาเก็บกวาดนะฮะ
แต่ทีมชุดบอกว่าคดียังดำเนินการอยู่
รอรอฟังผลอยู่รอฟังผล
ไม่ใช่
ตกลงเราจะเชื่อทีมชุดหรือทีมเดียวฮะ
อยู่
หรือว่าหรือว่าทีมเดียวแต่งกรแบบกรพาไป
<laughs> ค่ะอ่าเมื่อสักครู่พูดถึง
เหมือนเหมือนเพลงกกตที่บอกว่าคนเหนือคนอีสาน
อ่ะ
ต้องมีคนเอ่อ
เลือกตั้งไม่ดีอะไรเนี่ย
อืม
คอยชี้ชี้นำ
ก็บอกว่ากรพาไป
ค่ะ
อืม
ก็เป็นยุคชายเดี่ยวกรพาไปบ้างนะครับ